อู้ พี่ตุ้มว่าทรงหนักว่าซั่นจ้า ลุ้นจ้า ลุ้น น่ะ พุ้นน่ะ หนักเหยื่อ <laughs> เมื่อคืนก็เบ็ดจมย้อนเหยื่อ อุ้ยพี่ อู้ อู้
เอามีตัวนะ
มี ไป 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 อู้ ตุ้มแพรวพาเพลิน สวัสดีจ้า สวัสดีตอนค่ำๆ จ้า ประมาณ 5 โมงกว่าๆ บรรยากาศมืดมาแหล่มา ทรงครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า แต่บ่มีฝน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดเผือกจ้า พี่ตุ้มลงไปใส่ บ่ให้แพรวลงไปนำ บัดตอนยามพุ้นละจ้า แพรวจั่งจะได้ลงไปนำ พี่ตุ้มจะต่อเผือกออกไป เบ็ดประมาณ 10 หลังจ้า ต่อเบ็ดออกมาหม่องนี้เนาะจ้า 10 หลัง บริเวณนี้ปลาบ่อนดีหลายจ้า
นี่นะ
พี่ตุ้มใส่เหยื่อเสร็จแล้วเนาะจ้า ตอนนี้ฝนกำลังริน มื้อแลงเนาะจ้า เวลาเก่าเวลาเดิม 4-5 ทุ่มเฮาพุ้นละ จั่งมาลุ้นนำกันจ้า ว่าค่ำคืนนี้เฮาจะเป็นจั่งใด ฝนตกก็ต้องมาคือเก่าเนาะพี่
มา
<laughs> ได้เวลาฤกษ์งามยามดีแล้วจ้า เวลาเก่าเวลาเดิมของตุ้มแพรว 5 ทุ่มจ้า
ฝนตกครับ บ่รู้จะเป็นจั่งใด เบ็ดเฮา
ฝนตกเพิ่งเซาจ้า แต่ว่าตกบ่แฮง ไปลุ้นนำกันจ้า จะเป็นจั่งใดแหน่กับบรรยากาศฝนตก เหยื่อเฮายังลอยอยู่จ้า ฝั่งทางนี้ โอ้ เหยื่อเฮายังบ่หล่อนเลยจ้า ยังลอยน้ำอยู่
ตื่นฝนเนาะ ปลาบ่กินเบ็ด
เนาะ เขาน่าจะตื่นฝน
บ่มีหยังกินเบ็ดเลย
รอบแรกของเฮาบ่มีแต้มบ่เป็นหยังจ้า
หล่อนเนาะ
ไว้ถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าจ้า มื้ออื่นเช้าเฮายังมีโอกาสอีกรอบอยู่
เบ็ดเนี่ย
ฮะ
เบ็ดเนี่ย
บ่แม่นหลุดบ่ โอ้ อีหลีอะ
หลุด หลุด หลุด
โอ้ เบ็ดง้างคักเลยจ้า
เบ็ดง้าง ปลาหลุดอยู่
น่าจะหลุดไปจ้า โอ้ เสียดายเนาะ เนาะ บ่เป็นหยัง มื้ออื่นเช้าให้โอกาสมากินใหม่ เบิ่งเบ็ดเฮาจ้า ง้างคักง้างแน่ เสียทรงไปเลย
แสดงว่าตัวใหญ่แฮง
เนาะ
โอเค
แสดงว่าตัวใหญ่แฮงจ้า เบ็ดจั่งเสียศูนย์ขนาดนี้ เอ้า บ่เป็นหยังจ้า เราจะแต่งใหม่แล้วก็ใส่เหยื่อถิ่มไว้นะพี่
แม่น
มื้ออื่นเช้าเนาะจ้า เฮาจั่งมาลุ้นมาเบิ่งนำกันใหม่แต่เช้าๆ รอบแรกของเฮาบ่มีแต้มบ่เป็นหยังจ้า
สวัสดีตอนเช้าๆ กับบรรยากาศฟ้าหลังฝนครับ สดชื่นสดใส พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้น อากาศเย็นๆ ครับ บ่รู้ว่าเบ็ดเฮาจะเป็นจั่งใดครับ ถิ่มไว้เบิดคืน มีวี่แววบ่บุ เมื่อคืนนั้นเฮาก็บ่มีจักแต้ม ลุ้นเบิ่งช่วงเช้าครับ รอให้อาทิตย์ขึ้น แสงออกคักๆ พุ้นละ จั่งจะมองเห็นเนาะ จั่งลงไปลุ้นนำกันครับ น้องแพรวส่องเบิ่งเบ็ดอยู่ มีปลาบ่น้อซั่น
ปลาบ่อนดีดี
ปลาบ่อนดีอยู่แล้ว แต่ว่าปลาอยู่ในเบ็ดเฮาจะมีคือบ่มีล่ะ
จั่งว่า บรรยากาศยังเย็นๆ ฝนยังรินเบิดคืนเนาะ
ได้บ่คู่มื้อนะ
คู่มื้อได้อยู่ มื้อนี้บ่เห็นจักตัวเลย
กุ้งแม่น้ำบ่เข้าอะ กุ้งแม่น้ำบ่เข้าอะ ปกติมันเข้าดีเว้ย กุ้งใหญ่เห็นไหม
บ่เข้า บ่เห็นจักตัว
ต้องแล้งๆ พุ้นเนาะ
ปูเข้าดี
ปูเข้าดีแล้ว ปูมันยังหลาย ตัวใหญ่พร้อมมัน
มันปั่นนี่แหละ
ไปจ้า ไปลุ้นนำกัน ฟ้าแจ้งฟ้าสว่างแล้วจ้า ลงห้วยแล้ว
ฟ้าวลงมาครับ อาจจะบ่ได้แจ้งดีปานใด แต่ว่าย้านปลาหลุด มันจะมีปลาติดเนาะ
แม่น
เพราะมันโดนเติบ
หลังแรกของเฮาเหยื่อยังห้อยอยู่จ้า เป็นจั่งใด ทรงหนักบ่
หนักเหยื่อ
หนักเหยื่อ <laughs> เมื่อคืนก็เบ็ดจมย้อนเหยื่อ อุ้ยพี่ อู้ อู้
เอามีตัวนะ
มี ไป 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 อู้ คันเขาบ่โดดขึ้นแพรวก็บ่เห็นจ้า
ยกก็บ่หนักดิ
ยกบ่หนัก แต่ว่าเบ็ดทรงจมอยู่
ไป
บ่รู้ว่าแต้มใหญ่ปานใดจ้า
ปลาหยัง
น่าจะเป็นปลาตอง ต้องไปเบิ่งใกล้ๆ เพื่อความชัวร์
เดี๋ยวครับ
อู้ ปลาตองจ้า
โดดดีแท้ๆ เอ้า มาแล้วเฮา
มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกของเฮามาแล้วจ้า อู้ เมื่อคืนนี้เงียบกริบ ปลาตองน้อยจ้า ใส่ประมาณครึ่งโลนี่ล่ะ
น้อยก็เอา
แม่น ว่าแต่เฮามีแต้ม
เผือกใหม่ตัวนี้ เผือกใหม่มานตลอดครับ
เผือกใหม่ที่เฮาต่อออกมา
แม่น
10 หลัง
ไปสิว่าต่ออีก
<laughs> เฮาต้องต่อเรื่อยๆ แม่นบ่ เฮาจั่งสิหมาน
ต่อไป <laughs> ถืกแต่อันใหม่ อันเก่าบ่ถืกวันนี้ เฮาคือบ่ขยับเอาวะ
เออ
สุดยอด เอ้า แต้มแรกอุ่นใจแล้วครับ เมื่อคืนเงียบๆ เนาะ บ่หล่อนดังตาย
เหยื่อบ่ค่อยหล่อน แต่ว่าเหยื่อตุย ตุยเพราะแมงดูดเลือด
กินเลือด กินเลือดไป เลือดกระจางมัน อากาศเย็นๆ ก็ไป
ฮะ ว่าจั่งใดเกาะ
เผือกที่สามคือทรงบ่อนแฮงแท้
เผือกที่สาม ปลาทรงบ่อน แม่นอีหลีจ้า เอา เฮาไล่ไปเรื่อยๆ เผือกนี่เงียบจ้า เผือกนี่เงียบกริบเลย
โอ้ บรรยากาศดีเนาะ มื้อนี้เนาะ
แม่น ฟ้าหลังฝน
นี่เดี๋ยวก็จบแล้วเถอะ
จั่งว่า
อันที่สามขึ้นไปเลย
ลุ้นจ้า ลุ้น ลุ้น เผือกข้างหน้าเฮาทรงจมแฮงจ้า
จมจนมิดลงไปเลย นี่บ่เคยจมปานนี้
เนาะ
เพราะว่าตอนใส่ ใส่สูงๆ สิดิ
จมบ่เห็นเชือกเลยเนาะ
ได้ลุ้น ได้ลุ้น
เชือกหายเลยจ้า เชือกจมน้ำ
นี่ล่ะปลาตัวนี้
ไส แต้มใหญ่บ่
ปลาหยัง นี่ โอ้ย ปลาตอง
ปลาตองอีกแล้ว
นำกันเลย
ไซส์มินิ
ไซส์มินิ
ปลาตองไซส์มินิ น่ะ พุ้นน่ะ
ผมจะเห็นปลาสองตัว ตองน้อย ปลาตอง นี่ไง ใส่ไหม
โอ้
<laughs> บ่ใหญ่ ใส่เครื่องโล
แต้มที่สองมาแล้วจ้า
มันครับ
โอ้ ยามมื้อคืนเงียบกริบ มารอบเช้าเห็นแต้ม รู้สึกสดชื่นกว่าบรรยากาศอีกจ้า ไปเฮา ลุ้นข้างหน้าต่อ เบิ่งจ้า เผือกเฮา จมคักจมแน่ บ่แม่นของใหม่บ่พี่
คันมีปลาก็ต้องของ เพราะว่าปลาเอาลงไป
เบิ่งเผือกนำกันจ้า พุ้นน่ะ โอ้ จมคักจมแน่
หนัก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 
โอ้ พี่ตุ้มว่าทรงหนักว่าซั่นจ้า ลุ้นจ้า ลุ้น เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ไส โอ้
ตาย
ป๊าด สมพอล่ะ เขาก็จมคักจมแน่แท้
โอ้ เลิกก่อน
โอ้ ปลาตองใหญ่จ้า
นี่
เป็นหยัง
เบ็ดมีสองอัน
เอ้า บ่แม่นที่หลุดไป บ่แม่นเบ็ดที่หลุดไปแล้วเขามากินอีกต่ออีกบ่ เขาก็เลยตุย
ปลาตัวเก่าที่มันหลุดไปครับ แล้วมันกลับคืนมากินอีก น่าจะเป็นปลาอยู่พุ้น ที่ว่ามันหลุดหลังแรกอะนะ
ที่ว่าเบ็ดขาดนะติ
แม่น
โอ้
โอ้ ดีนะเฮาได้อีก
เนาะ เอาถอดมาก่อน
เออ ให้เบิ่ง พี่น้อง นี่ อันนี้เป็นดวงที่ว่ามันหลุดนะครับ บัดนี้ตัวที่ว่ามันถืกมันอยู่ข้างในเนาะ
นั่นจ้า เรียงกันเลย
เออ
โอ้ เอา มันๆ มันๆ
โอ้ ตัวนี้โทษนะ เพราะมันขาด
เป็นของเฮาแล้ว โชคแล้ว
จอดครับ
นี่ล่ะเพิ่นว่า คันเขาจะเป็นของเฮาจั่งใดเขาก็เป็นของเฮาคือเก่า ต่อให้หลุดไป 10 รอบก็กลับมากินของเฮา มันๆ มันๆ
จวดแล้ว เบิ่ง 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 นี่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเบิ่งดีก่อน เฮ้ย บ่แม่น
บ่แม่นของเฮาบ่ บ่แม่นเบ็ดเฮา
บ่แม่นเบ็ดเฮา มันเป็นนี่แหม มันเป็นด้ายแหม
อ๋อ
บ่แม่นสาย PE
ของเฮา EP โอ้ ของเฮา PE
เออ
เฮาสิว่า EP
ก็เบ็ดซ้ำกันเลยครับ แสดงว่าถืกเบ็ดคันมานี่
แล้วหลุดมา
แล้วมากินเบ็ดเฮาบัดนี้ ซ้ำ เขามากินได้ก็ย้อนว่าเบ็ดมันติดขอบปากเนาะครับ เบ็ดมันติดขอบปาก บัดเบ็ดเฮามันเกาะข้างในพุ้นบัด มันกินเลิก โอ้
ติดขอบปาก ถ้าที่ได้ยินมานี่ลักษณะของปลานี่ ถ้าเบ็ดติดปากปลาเนี่ย เขาก็จะเฮ็ดหลุดออกเองของเขาได้เนาะ ถ้าเบิดอายุ
บ่ เฮ็ดออกบ่ได้ดอก แต่ว่าเบ็ดมันจะถืกสนิม มันสิหลุด มันสิกัดกร่อนไปนะ แล้วมันก็สิเปื่อยหลุดออกไปนะ คันลักษณะนี้หากินได้บ่ตาย แต่ว่าคันติดปอดติดพุงติดอยู่ข้างในนี่ตาย มาแล้วครับ
โอ้
คักคักคัก
สุดยอด เกือบ 3 โลอยู่นี่แพรว่า
ได้ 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 เดี๋ยวชั่งเบิ่ง
ตัวใหญ่แฮงจ้า
ว่าอยู่มันคือจมจม
จมคักจมแน่เนาะ
เพราะตอนเฮาใส่เฮาบ่ได้ใส่จมเนาะ เฮาใส่อันนี้เทิงๆ น้ำเนาะ
แม่น
ไปลุ้นต่อครับ เทื่อข้างหน้ามี เผือกก็เงียบอยู่นะ
เผือกข้างหน้าเฮาทรงเงียบจ้า
เงียบเลย เงียบบ่หลอนเลย เบิ่งเห็นเลย
<laughs> ยกขึ้นเหยื่อห้อยอ่อนต้อนอยู่
เบิ่งหลังสุดท้ายก่อน ที่จะขึ้น บ่หล่อนครับ บ่หล่อนเลย เอ้า บ่เป็นหยังครับ
โอ้ พุ้นน่ะ โดดโชว์
บ่ออกมาเนี่ยวะ
ตัวใหญ่คัก
บ่ออกมาเนี่ย
เช้านี้ของเฮาถือว่าหมานจ้า
ครับ
ได้สามแต้ม
บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังเนาะ
ถึงแม้ยามมื้อคืนเฮาจะบ่มีหยัง เฮาก็ได้ลุ้นยามมื้อเช้าตลอดเลย
จ้า
บ่เคยผิดหวังยามมื้อเช้า ไป
โอ้ หมาน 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 ต้องมีซ้ำมาอีกเรื่อยๆ ล่ะแพรวว่า
โอ้ ซ้ำอีก ซ้ำอีก
ถ้าได้ดีแบบนี้เนาะ
อีกประมาณพุ้นล่ะครับ ถิ่มไว้จักระยะหนึ่ง ให้แบบว่าซุมที่มันหลุดไป ให้มันเซาตื่นก่อน มันอยู่บริเวณนี้จั่งใดมันก็มากินคือเก่าล่ะครับ มันหิวเหยื่อเนาะ เอาใส่ปากแท้ๆ เนาะ
แม่น
ต้องกินแท้ๆ แหละ
อ๋อ ถือว่าหมานจ้า รอบเช้าของเฮา
เฮ็ดเมนูเฮา
เฮ็ดเมนูไว้พ้อกันบ้านเฮาจ้า
ชั่งเบิ่งครับ ปลาตัวนี้จักโล ผมว่าน่าจะ 2 โลกว่าๆ เอ้ย
โอ้
3 โลกว่า 3 โล 4 ครับ
3 โล 4
มาเนาะ โอ้ หมาน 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 3 โล 4 3 โล 3
3 โล 3
3 โล 3 ครึ่งๆ <laughs> ตีไป 4 ไปเลย โอ้ ปลาตัวนี้แหม ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 2 โลครึ่ง โอ้ ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง ปวดแขนว่าซั่น <laughs> สำพ่อแม่นเผือกเขาจมน้ำ
เนาะ
ตัวใหญ่แฮง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่ที่สุดเนาะ น้องแพรเนาะ
ที่เฮาได้มา
แม่น
ปกติเฮาจะได้ 2 โลกว่า
2 โลกว่า 2 โลครึ่งนี่ก็มี
แม่น
เออ ล่าสุดเนี่ยเฮาก็ 2 โลครึ่ง แต่ว่าตัวนี้ทำลายสถิติ
โอ้ 3 โลกว่า
สุดยอด สุดยอด ไว้ถ้าเฮ็ดเมนูเฮา เฮ็ดเมนูไว้กินบ่เบิดดอกเฮา
ไว้ถ้าเฮ็ดไว้ถ้าเอาไว้ถ้ากินแนวอื่น
เออ เฮ็ดส้มเฮ็ดหยังไว้เนาะ เฮ็ดส้มเฮ็ดหยังไว้กิน
แม่นจ้ะ ครับ ได้กินโดนอยู่
ปลาเนื้ออ่อน เอ้ย ปลาตองซะดอก ปลาตอง <laughs> ปลาตองนี่เฮ็ดได้หลายเมนู ฮะ ยังถ้าเบิ่งนำกันครับ จะเป็นเมนูหยัง เนื้อเด้งๆ เลยครับ ตามคำเรียกร้องครับ แกงเขียวหวานปลากาย
คั่วให้เขาแห้งๆ หอมๆ ก่อนนะจ้า เราจั่งจะเติมหางกะทิลงไป
รอบแรกใส่หัวกะทิบ่
แม่น
กลางกะทิมีบ่
มี
<laughs>
มีหัวมีท้ายแล้วก็ต้องมีกลาง
กลางนี่คือเทหัวกับท้ายมาผสมกันแม่นบ่
แม่น ใส่หางกะทิลงไปแล้วเนาะจ้า หม้อเดือดแล้ว ก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปเลยจ้า ใส่กระชายลงไปหน่อยหนึ่งจ้า ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่งจ้า ใส่น้ำตาลลงไปช้อนหนึ่งจ้า ผู้ใดมีน้ำตาลปี๊บ ผู้ใดมักก็ใส่ลงไปได้เนาะจ้า น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย หอม หอม หอม
เป็นตากินกับข้าวปุ้นดีเนาะ
แม่น แพรวซื้อข้าวปุ้นมานำ
บ่
แพรวอยาก
เออ คันเฮาบ่กินกับข้าว เฮากินกับข้าวปุ้นก็แซ่บคือกันเนาะครับ แกงเขียวหวานนี่ โอ้ย สุดยอดเลยแหละ ลูกชิ้นเนื้อปลากาย 100% จั่งซี้ เด้งดึงๆ เจริญอาหาร
แซ่บ
แล้วเหรอบ่นี่
รอให้มะเขือสุกหน่อยนึง
หอมห่วยๆ เลยครับ ตำบักหุ่งใส่บักกอกครับ ใส่บักกอกพร้อม ปูดองพร้อม โอ้ย คักๆ สมัยแต่กี้บ่มีเด้ปลาร้าขวดแบบนี้ มีแต่ปลาร้าแบบเป็นโต ตำใส่บักกอกนี่แซ่บคักปานหยัง สมัยแต่กี้
บ่ทันได้ตำอยู่ หอมละ
น้ำลายไหลแล้วติ
แม่น ไฟเบิดพอดีจ้า
ยังบ่เบิด ไฟอ่อนซื่อ
ไฟอ่อน
<laughs> อ๋อ เรียบร้อยครับ กินข้าวเช้า ใส่ข้าวเที่ยงไปนำกัน เกือบจะเที่ยงแล้วล่ะ 10 โมงแล้ว มาครับ มา
มาจ้า แซ่บๆ กินข้าวนำกันจ้า
เมนูที่เรียกร้องเข้ามา แกงเขียวหวานปลากาย กับตำบักหุ่ง โอ้ สีสันตำบักหุ่งครับ ผู้มีตำกันเลย นี่ครับ แหล่ๆ จังซี่ แหล่ย้อนปูดองครับ แหล่ย้อนบักกอกพร้อมล่ะ
บักกอก
เออ นี่ล่ะ
ปูบ่แหล่ดอก
สีสันตำบักหุ่งแซ่บ สีจังซี่แหละครับ แต่ว่ารสชาติจั่งใดผมก็บ่ทันได้แน่ใจ เนื้อเด้งๆ เลย อันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดเบิดเนาะครับเนาะ เพราะว่าปลาเฮาก็ได้มาค่อนข้างหลายอยู่ เอาก่อนครับ แพรวตักให้ เดี๋ยวคันแม่นข้าวเบิดจานนี้ อ้ายจะเอากินกับข้าวปุ้น
จัดไป แซ่บๆ กินให้อิ่ม
พอดีเลย นัว นัวหวานๆ หน่อยๆ
พอดีเลย นัวแบบใด
เอาก็นัวเนาะ บ่แม่นเค็มเด้ นัว นัวคือพอดี พอดีนัว กลมกล่อมดีนะ แซ่บๆ ฝีมือน้องแพรว อ้วนขึ้น อ้วนขึ้นครับ
กินให้อิ่ม เฮ็ดงานหลาย ใช้แฮงหลาย บ่ต้องย้านอ้วน อ้วนจั่งใดก็ฮักคือเก่า
บ่ได้ใช้แฮงอิหยังดอก เฮาไปหาอยู่หากิน ส่ำเฮาไปออกกำลังกายแล้วครับ ย่างอ้อมทุ่งอยู่
นั่นล่ะใช้แฮง
ย่างอ้อมทุ่งอยู่ ส่ำเฮาไปออกกำลังกายล่ะ ครับ แซ่บเลย ตำบักหุ่งก็แซ่บครับ มะกอกในเปลือกก็กินได้เด้ บางคนก็มักๆ ดอก กินเปลือกไปนำเลย ยามเฮาต้มปลาแหน่ ตำบักหุ่งแหน่
บางคนกินทั้งหน่วยเนาะ กินฮอดหน่วยเลย
ปลาขาวใหญ่เฮาบ่ทันได้เนาะครับเนาะ จะลองเปลี่ยนเป็นเบ็ดคันลองเบิ่งบัดนี้ เดี๋ยวพาน้องแพรวไปหาใส่หม่องที่ว่ามันฮกๆ แหน่ นำเหือะนำหยังซี้ มันจะมีปลาขาวใหญ่ เลาะตาฝั่ง ใส่เบ็ดลาว อันเฮาใส่อยู่นี่เป็นเบ็ดเผือกนะครับ บัดนี้ใส่เบ็ดลาวบัดนี้ บางคนก็เอิ้นเบ็ดลาวคือกันล่ะ ที่ใส่อยู่นี่ แล้วแถวบ้านผมเอิ้นเบ็ดเผือกครับ เบ็ดลาวนี่จะเป็นเบ็ดคัน คันไม้ไผ่ยาวๆ สมัยแต่กี้พ่อไปใส่นำสงครามนี่ ได้ฮอดปลากดใหญ่พุ้นเด้ครับ ปลากดพวก เอ้ย บ่แม่นปลากด ปลาดุกแหม ปลาดุกรัสเซียแหมครับ บ่แม่นปลากด เว้าผิด ว่าแม่น 12 โลเนาะ ถืก ตัวใหญ่หนึ่ง เอาเหยื่อไอ้ไส้เดือนใหญ่ครับ เหยื่อไส้เดือนใหญ่ ไปใส่นำสงคราม สมัยตะกี้ ปลาหลายแฮง คุมื้อนี้ก็หลายอยู่ดอกครับ เพราะว่าบ้านเฮาอนุรักษ์ไว้
หลายอยู่ แต่ว่าเขาอาจจะอยู่หม่องที่เขาเคยอยู่ หม่องที่เขาคิดว่าปลอดภัย น้ำลึกๆ คนบ่ไปกวน
แต่ว่าเขาก็ออกมาคือเก่าละ ออกมาหาอยู่หากิน ยามมื้อแลงก็เข้าไป
จ้ะ
ปลาก็จะได้ขยายพันธุ์ จะได้หลายเนาะครับ ขนาดเฮาใส่แต่หม่องเก่าหม่องเก่าอยู่นั่นก็ยังกินอยู่บ่เซาเนาะ ปลายังบ่อนหลายอยู่ครับ หม่องที่เฮาใส่นั่น ผมก็จะใส่ไปเรื่อยๆ น่ะ จนกว่ามันบ่กินหมดแล้วเนาะ แซ่บแซ่บ เอาแต่เนื้อมาเฮ็ดลูกชิ้นนี่เป็นเด้งดีๆ เนาะ บัดนี้ยามเฮาไปกินลูกชิ้นเนื้อนี่ มันบ่ค่อยเด้งจั่งซี้เด้ <laughs> เนาะ
เพิ่นผสม
ผสมแป้งบ่ คันเฮาเฮ็ดตั้งแต่เนื้อของเขาโดยตรงเลยนี่ โอ้ เป็นเด้งๆ จั่งใดบุ
เป็นนิ่มๆ เนาะ
เด้งๆ นิ่มๆ
กินแล้วแซ่บ
แซ่บดีครับ มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศกินข้าวนี่แหละครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า